สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับปปช.โต้ไม่กล้าตรวจสอบทหารชี้ยังไม่มีข้อมูลกสทช.บริจาค88ล้านให้ราชภักดิ์-ผิดฟันไม่เลี้ยงนะครับ เมื่อเวลา 13.00 น.วันที่ 2 ธันวาคม 58 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสรรเสริญ พลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ กล่าวถึงกรณีที่มีการพบว่ากองทัพประสานไปยังคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณ88ล้านบาท ในการก่อสร้างอุทยานราชภัฏว่าประชาชนยังไม่มีข้อมูลตรงนี้แต่โดยปกติการตรวจสอบเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณเป็นหน้าที่ของสำนักงานตรวจการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งขณะนี้สตง.ลงไปตรวจสอบแล้วว่ามีงบอะไรบ้างที่นำไปใช้ในการดำเนินการครั้งนี้ขณะที่ปปช.เวลายังไม่ได้รับเรื่องมาดำเนินการไต่สวน เพราะต้องรอข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยสตง.กองบังคับการปราบปรามและคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริงของ กระทรวงกลาโหมสรุปก่อนนะครับ หรืออีกกรณีคือมีผู้นำมาเรียกร้องต่อประชาชน อย่างไรก็ตามยืนยันว่าตั้งแต่มีข่าวนี้ประชาชน ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ ผิดจุดนะครับตั้งแต่ยืนยันว่าตนมีข่าวนี้ขึ้นมานะครับปปช.ไม่ได้นิ่งเฉยแต่ ได้ดำเนินการในลักษณะการสืบสวนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สาธารณชนให้ความสนใจเชื่อว่าทั้งรัฐบาลและหน่วยงานที่มี หน้าที่ตรวจสอบนะครับจะทำเรื่องนี้ให้กระจ่างโดยเร็ว ผู้สื่อข่าวถามว่ามีหลายฝ่าย ถามมาว่าปปช.ว่าไม่กล้าเข้าไปตรวจสอบ ฐานจริงหรือไม่นะนายสรรเสริญกล่าวว่าไม่เลยเพราะทุกเรื่องที่ปปช.ทำมีหลักเกณฑ์อยู่หากยังไม่เข้าหลักเกณฑ์เราไม่สามารถเข้าไปทำได้ทุกเรื่องเป็นเรื่องแบบนี้หมดไม่ว่าจะเป็นยุคไหนหรือรัฐบาลไหนเป็นแบบนี้มาตลอดเมื่อถามว่าหาก3หน่วยงานสรุปว่ามีทหารเข้าข่ายปปช.ก็ฟันไม่เลี้ยงใช่ไหมใช่หรือไม่นะครับ นายสรรเสริญกล่าวว่าเราทำตามหน้าที่แน่นอนแต่ขอถามว่าแต่หาก3หน่วยงานสรุปว่าไม่มีความผิดปกติเรื่องจะจบเลยหรือไม่นายสรรเสริญกล่าวว่าถือว่าจบในส่วนนั้นเพียงแต่ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม มาที่ปปช.ไม่ว่าทางใดก็ตามซึ่งมีข้อมูลที่นอกเหนือจาก3หน่วยงานที่ตรวจสอบปปช.ก็สามารถดำเนินการได้นะครับ